สวัสดีครับ FC ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอมเลาะทุ่งครับพี่น้อง FC เมื่อนี้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับตาเลี้ยงงัวครับ ตาเลี้ยงวัวฝันแม่นครับเป็นโค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะโอ้ยครับฝันว่าได้ไปขุดทองครับ ไปขุดทองกับผีเจ้าที่เจ้าทางนี่แหละครับ FC เนาะ ได้ทองคำมาให้บักใหญ่เลยครับ ที่สำคัญได้เลขมานำครับเป็นโพนใหญ่โพนโบราณว่าซั่น เนาะครับเนาะ ประจำงวดวันที่1ธันวาคมพศ2568ครับ แต่คลิปแรกครับบ่าวแอมโลทงมาตามกับทีมงานนี่เป็นผีเด็กน้อยมากับผู้เฒ่ามาบอกเลขจ้าๆอีก3ตัว มาเมื่อนี้ ผีพาไปขุดทองว่าซั่นครับ ได้ทองคำมานำได้เลขมานำอีกครับสิเป็นตัวใดเนาะครับมาถามตาเลี้ยงวัวครับสวัสดีครับตาเลี้ยงวัว
สวัสดีค่ะตาเลี้ยงวัว
ตามด่วนตามด่วน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมฝันมื้อใดคืนใดครับตาเลี้ยงวัว
ฝันมื้อคืนว่า
คืนว่านวันที่29ที่ผ่านมาเนาะ
แม่น
ครับผม
ฝันคืนว่า
ครับมื้อนี้วันที่30แล้ว
ฝันว่าจังซี่บ่าวแอม
ครับผม
จังว่าพ่อใหญ่ว่าโอ้โทรหาบ่าวแอมก็น่าว่า
ครับ
มาเอาเด็กไป ซื้อแน่พ่อใหญ่ก็โทรหาเห็นบอกก็จังว่า บัดเทื่อนี่มันเป็นจังซี่ มีหมู่นั่นมาส่วนนอนอยู่ในความฝันนั่นน่ะ นอนอยู่เฮือนเจ้าของนี่นะ
ครับ
บาดนี้เห็นหมู่ย่างมากับพระเลยเอิ้นว่าเฮ้ยหมอหมอว่าซั่น ตัวก็ได้ลุกขึ้นในความฝันนั่นล่ะ
ครับ
เอ้ยข้อขึ้นแล้วมันเห็นหมู่โอ้บักเห็นสิไปหยังนี่กับครูบาตัวนี้ว่า ก็เลยลงมาหาหมู่ไปจังไดเว้ย เฮาสิมาส่วนโตไปขุดเอาทองคำว่าซั่น
อืมไปขุดเอาทองคำ
พ่อใหญ่ก็ได้ตกสะเผือในความฝันขุดเอาใส่น้อนี่ว่า
ครับ
สิไปขุดไสล่ะวะ มีแม้ว่าซั่น
โอ้
หมอว่า ตัวสิไปหรือบ่ไปว่าซั่นคันบ่ไปเฮาสิไปก่อนได้บ่
อืม
ห้วยก็ไปเดี๋ยวไปคันว่าทองคำ
ครับ
พ่อใหญ่ว่า
ครับ
บัดเทื่อนี้พ่อใหญ่ก็เลย ไปหาผ้าหาแพรแล้วเว้ย มาใส่
ครับ
เออบัดเทื่อนี้พ่อใหญ่ก็ลงไปเนาะเอาน้ำไปพร้อมขวดหนึง
อืม
เออเลยขัวเอาน้ำไปบาดนี้เพิ่นก็เลยห้วย เพิ่นแบกกระจกมานำได้หมู่น่ะ
กระจกมานำ
เออเป็นเสี่ยวกันนี่ล่ะเพิ่นว่า
โอ้ครับ
แต่ว่าหมอนั่นตายแล้ว
ครับ
หมอเสี่ยวน่ะ
ตุยแล้ว
ตายแล้วตุยแล้วว่าซั่นซะ
ครับ ครับ
บาดนี้ไปก็ได้ไปว่าซั่น เพิ่นนั่นมีรถตกๆมานำรถไถนานั่นน่ะ
รถคูโบต้านี่บ่ครับ
คูโบต้ากระจอกกระจกเพิ่นก็เต็มมีคนอีกแล้วอยู่ในรถเพิ่นนั่น
โอ้ครับ
สองสามคนมานำกัน
ครับ
บัดนี้พ่อใหญ่ก็เลยขึ้นโกยขึ้นรถไถนานำเขาอะนะ
ครับ
เพิ่นก็พาขี่ไปแล้วเว้ยละบัดพุ่นเขาในป่าในดงพุ่นโอ้สมไกลแท้น้อว่ะ
ครับ
ก็เลยว่ามึงตัวกูมาจังได๋สมคือด้านฮอดแท้ว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก็ฮอดเดี๋ยวก็ฮอดว่าซั่น
ครับ
เออบัดนี้ได้ไปกัน ฮอดเว้ย
ครับ
มันมีโพนบักใหญ่อยู่หั่น
ครับ
เออโพนบักใหญ่เพิ่นก็เฮ็ดแนวใดแล้วเนาะอาจารย์นี่ว่าซั่นขุดนี้ว่าซั่น
อืม
ขุดเด้อเว้ยบาด
ครับ
หมอเสี่ยวนั่นก็เลยลงมาว่าซั่นมาขุด
ครับ
ใส่กันอยู่หั่นกดว่าเป็นหนองเอิงเถิงลงหนองบักใหญ่เลย
อืม
มวยมันบ่เห็นหรอกว่ามันเลิกปานนี่ทั้งพ่อใหญ่นี่ว่า
ครับ
มันบ่แม่นดอกเว้ยตัวกันดอกเว้ยว่า บ้าว่าซั่นบ่แม่นจังได ทางปู่นั่นว่า
ครับ
เชิงอาจารย์กรรมฐานนั่นว่าบ่แม่นจังไดนี่มันแนมเห็นอยู่เหี้ยนี่ว่าซั่น
โอ้ ครับ
บัดหาพ่อใหญ่เนี่ยเบิ่งบ่มีหยังมีแต่ขี้ดินเพิ่นว่านั่นเด้นั่นเห็นแล้วนี่เพิ่นว่า
อืมครับ
บาดนี้หมอน่ะขุดลงไปอีกก็เสียมเสาะลงไปนะ
ครับ
ไปสับถือไหเว้ย
ครับ
โอ้ย สับถือไหบัดนี้ก็กลลงกลลงก็ย่อไหขึ้นมาไขเบิ่งน่ะมีแต่ทองเต็มอยู่ในไหน่ะ
ครับ โอ้ครับๆๆ
บาดเทื่อนี่ มันเป็นไหโบราณเลย
ครับ
เขาปิดปากไว้อย่างดีเขา
อืม
เอาไม้ปิดเอาปูนทาเพิ่นว่านะ
ครับๆ
บัดเทื่อไหนั่นมันมีลายเด็กเลยมีเด็กพร้อม
ครับ
เด็กเครื่องหมายเขาบ่พ่อใหญ่ว่ามันมีเด็ก946
อืม 946
946 74ก็มี
946
กับ 74 มันสิติดอยู่ในไหนะว่าง่าย
โอ้ครับ ครับ 946กับ74มันเว้นวรรคกันอยู่แม่นบ่ครับ
มันเวียนกันอยู่มัน
อืม
เบี่ยงลงมานั่นนะว่าง่าย
โอ้เรียงกันลงมา
แต่ตัว74นั่นมันอยู่ข้างเทิง
ครับ
แต่94นั่นมันอยู่กลางเลยบาด
อืม94อยู่กลาง
94อยู่กลาง บัดเทื่อนี่โตก็เลยว่าห้วย อุ้ยรวยคักแท้เฮาก็เลยว่ากับหมู่นะ
ครับครับ
บาดนี่ก็เลยว่า อย่าลืมเด้อว่า ทั้งพระกรรมฐานนั่นว่าอย่าลืมเด้อ คันไล่ทองแล้วจังซี่แล้วก็ คันไล่ร่ำไล่รวยแล้วก็ อย่าสิลืมเฮ็ดบุญเด้อเพิ่นว่า
โอ้เพิ่นอยากได้ส่วนบุญเนาะ
คือสิแม่นอยากได้บุญคือ
อืมๆครับๆโอ้
บาดเทื่อนี่ เนาะก็มีผู้เฒ่าผู้หนึ่งย่างมาอีกเลย
ครับ
ย่างมาอีก
อืม
ย่างมาฮอดแล้วเลยว่าโยม ไปจังไหนมาจังไหนเดี๋ยวนี้ของข่อยได้นี่ว่าซั่นเราว่า
โอ้ครับๆ
ของข่อยก็สิเอานะทางกรรมฐานนั่นว่า
ครับ
ข่อยขุดไหลเราว่า
อืม
กรรมฐานนั่นว่าเอาไปเราว่า
ครับ ครับ
ข่อยสิให้โชคเจ้าเด้อเราว่า คันได้แล้วก็ หางมีดีไรนั่นเฮ็ดบุญนำข่อยแน่ข่อยจะไปเกิดเราว่า
โอ้ครับ
อันนี่ล่ะสมบัติข่อยเราว่า
สมบัติเนาะ
สมบัติเราว่าจังซี่
อืม
ว่านี่ว่าฝันเป็นตาย้านแท้พ่อใหญ่ก็เสลิดขึ้นเลยว่านี่
ครับ
หูเมื่อขึ้นโอ้ยว่ากูคือสิ ดีคักแท้ว่าเด็กกะไร
ครับ
ท้องกะไรคือว่าในความคิดนะ
ครับ โอ้ครับๆ
มันสิเป็นจังได๋ว่าแอมจังว่าโทรหาแต่เด็กตื่นขึ้นมา
นี่ล่ะครับเป็นตัวเลขนี่ล่ะครับเพิ่นบอกเลขเนาะ 946ที่บ่ครับ
แม่น
แล้วก็74เนาะครับเนาะ
แม่น
อ้าวขอให้มีโชคใหญ่ครับพี่น้อง FC อันผีเจ้าที่ผู้เฒ่าเพิ่นมาหาอีกบ่ครับ
มิดจีดีบ่ได้ยินเลย
มิดซีดีเลยแคปหน้าจอไว้เนาะเดี๋ยวสิให้เบิ่งตัวเลขชุดเก่านำครับ
บ่
FC เอาตัวนี้ครับถือไว้นะครับ อันนี้เป็นตัวเลขชุดเก่าครับที่บ่าวแอมเลาะทงครับบ่าวแอมเลาะทงมาตามเป็นคลิปแรก493มันก็อยู่ในเครือข่ายเดียวกันเนาะครับตาเลี้ยงงัว
9449
ถือไว้ก่อนครับถือไว้ก่อนครับนี่ครับให้ตัดเลนเลยครับ9449นี่ครับ FC หรือว่า4664เนาะครับเนาะแล้วก็7447 5775ครับประจำงวดวันที่1ธันวาคมพศ2568ครับกับตาเลี้ยงงัวครับต้องมี3ดาว3หยังครับ
บ่มีหยังค่ะ
เอาขอให้มีโชคใหญ่ครับกดไลค์กดแชร์ครับ FC ขอบคุณครับตาเลี้ยงวัวสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวบ่าวแอมโลทงมีของดีมาฝากครับไปรับชมเบิ่งของดีครับบ่าวแอมโลทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบ่ดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับสวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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 อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลยเปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้งแล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐาน ให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม สาธุสาธุ
ครับ